สวัสดี FC ทุกท่านครับสวัสดีผู้รับชมอยู่ในขณะนี้ครับผม วันนี้มาถ่ายทอดรับชมกันครับใบบุญเล่นน้ำฝน อันนี้คือธรรมชาติของช้างนะครับผมที่ มีร่มไม่อยู่แต่ไม่ยอมอยู่ครับอยากเล่นน้ำฝนนะครับดูครับ ถูตัวเป็นธรรมชาติของเขานะครับโอเคโอเค เป็นธรรมชาติของเขานะครับที่ อยากเล่นน้ำฝนนะครับ นะครับเราถ่ายทอดธรรมชาติให้รับชมกันนะครับผม อันนี้ไม่ใช่ว่า เรา มาให้ช้างตากฝนครับมีร่มให้อยู่ครับเนี่ยครับแต่ว่าเขากลับ ไปถูต้นไม้ขัดตัวแล้วก็เล่นน้ำฝนเป็นธรรมชาติของเขานะครับผมที่แม่พาลูกเล่นน้ำฝนไม่ใช่ลูกพาแม่นะแม่พาลูกเล่นน้ำฝนนะครับแม่เหมยของเรา ครับนี่ครับถูตัวเต็มที่ไปเลยถูกอกถูกใจซะเหลือเกินครับผมบรรยากาศแบบนี้นะครับ เนี่ยครับดูใบบุญครับใบบุญครับโอ้ยนะครับผมโอ้ยคือมวลเดสู นะครับดูครับโอ้ตีลังกาลังกาโอ้โอ้ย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  มันมีความสุขซะเหลือเกิน นะครับได้เล่นน้ำฝนได้ถูต้นไม้ได้ขัดตัวนะครับ วันนี้นะครับผมที่พัทยาของเราชลบุรีฝนตกหนักมาก นะครับผมน้ำไหลเลยครับน้ำไหลอย่างแรงเลยไหลบ่าอย่างแรงเลยก็มีลมด้วยนะครับมีลมด้วย นะครับผมต้นไม้ล้มหลายต้นเลยนะครับก็สร้างความเสียหายให้กับต้นไม้เป็นจำนวนหลายต้นนะครับ ก็ ช่วงนี้นะครับเป็นฤดูกาลพายุเข้านะครับเป็นพายุเข้า เนี่ยครับผมเป็นพายุเข้า ซึ่งตอนนี้ก็ถ่ายทอดให้รับชมกันนะครับผม ดูใบบุญกับแม่เหมย ถูตัวขัดตัวเต็มที่อันนี้ถ่ายธรรมชาติให้รับชมกันครับผมธรรมชาติของช้างนะครับผม ที่เล่นน้ำฝนโดยที่ไม่มีใครบังคับนะครับมีบ้านให้อยู่มีร่มให้อยู่แต่เขาไม่อยู่เนาะพี่น้องเนาะอยากไปถูตัวอยากไปขัดตัว อยากจะไปสร้างความชุ่มฉ่ำให้ร่างกายนะครับ ผมก็มาถ่ายทอดให้รับชมกันนะครับผมถึง ฝนตกแบบนี้นะครับผมฝนตกแบบนี้นะครับ เล่นกันเต็มที่ไปเลยนะครับผมเล่นกันเต็มที่ไปเลย บัวตองก็ไม่แพ้ครับนู่นครับบัวตองนู่นครับโอ้ยล้มลุกคลุกคลานอยู่นู่นครับ หาแต่เรื่องจะเล่นนะครับผม นี่ครับดูใบบุญครับขาหน้าขาหลังโยกเยกไปโอ้ยดูสิ ดูที่ไปเตะแม่เหมยไปถูขัดแม่เหมยครับดูครับ ท่านใดที่ผ่านไปผ่านมาก็ดูแลสุขภาพด้วยครับผมเส้น ทางชลบุรีของเรา นะครับรู้สึกว่าจะพายุเข้าด้วยนะครับผม แล้วก็รุนแรงมากนะครับดูฝนตกในวันนี้ดูท่าจะรุนแรงมากนะครับ หนักพอสมควรนะครับไม่ใช่ตก อ่านิดๆหน่อยครับตกหนักเลยนะครับผมตกหนักอย่างแรงนะครับ วิ่งไปวิ่งมาครับ นี่คือธรรมชาติของช้าง ที่เจอน้ำฝนเนี่ยช้างกับน้ำเนี่ยเป็นของคู่กันเลยนะครับเป็นของถูกกันมากๆเลยนะครับ ได้เล่นน้ำฝนแบบนี้ถูกใจเลยแหละพี่น้อง ถูกอกถูกใจช้างเลยนะครับ ได้อาบน้ำฝนได้เล่นน้ำฝนแบบนี้ถูกใจเขาซะเหลือเกินพี่น้อง ดูครับบัวตองก็ขัดอยู่นู่นครับ ล้มลุกคลุกคลานอยู่นู่นนะครับ ธรรมชาติของช้างเนี่ยเวลาเจอน้ำฝนเนี่ยเขาจะชอบมาก ไม่ต้องมีการบังคับไม่ต้องมีการ พาไปอาบน้ำเขาจะเล่นเองเขาโดยธรรมชาตินะครับผม ดูครับใบบุญครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันสนุกซะเหลือเกินได้เกลือกที่ดินเกลือกที่ฝุ่นเนี่ย มันชอบอกชอบใจซะเหลือเกินใบบุญบอก อันนี้ก็ถ่ายทอดให้รับชมกันครับถึง บรรยากาศฝนตกแบบนี้นะครับ น้องช้างของเราก็เต็มที่ไปเลยนะครับผมนะครับ ก็ถ่ายทอดให้รับชมกันในวันนี้นะครับผม นะครับเราก็ให้รับชมนะครับในแง่ความเป็นจริงเลยนะครับวันนี้พายุเข้านะครับผม นะครับที่โรงใหญ่ก็ต้นไม้หักล้มทับสองสามต้นเลยนะครับ เพราะว่าฝนแล้วก็มีลมด้วยนะครับ ตั้งแต่เมื่อวานนะครับเมื่อวานก็ถ่ายให้ชมหนึ่งคลิปแล้ววันนี้ก็อีกหนึ่งคลิปนะครับ ตั้งแต่เมื่อวานนะครับวันนี้ก็ฝนตกอีกครับผม ครับน่าจะตกถึงสามสี่วันนะครับเพราะว่าอากาศร้อนอบอ้าวซะเหลือเกินพี่น้อง อากาศร้อนมากๆนะครับร้อนอบอ้าวเลยนะครับ นี่คือความสุขของน้องช้างนะครับผมความสุขนะครับที่ได้เล่นน้ำฝนนะครับเป็นความสุขของเขานะครับ กางเกงก็พอกผิวเต็มที่เลย พอกโคลนเต็มที่เลยนะครับ ใบบุญนี่ก็ไม่แพ้กันนะครับ ดูครับใบบุญมานอนกับแม่เหมยแล้ว ตอนนี้โอ้ยมีความสุขซะเหลือเกินพ่อ หนูได้เล่นน้ำฝนนี้หนูถูกอกถูกใจซะเหลือเกินบอก เนี่ยครับใบบุญของเรา ก็ พายุเข้าตามฤดูกาลนะครับช่วงนี้เป็นฤดูฝนด้วยนะครับ ก็เดินทางไปไหนมาไหนก็พบร่มพบเสื้อกันฝนไปด้วยนะพี่น้อง เพราะว่าตกหนักครับตกหนักช่วงนี้นะครับผม ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ วันนี้ทีมงานช่องพลายหม่ำ Channel ของเราขอบคุณ FC ทุกท่านในการติดตามรับชม วันนี้ผมก็ถ่ายได้แบบไกลๆเพราะว่าฝนตกแรงมากครับ พายุเข้าด้วยนะครับผม อันนี้ตกมาแล้วประมาณสามสิบนาทีผ่านไป นะครับยังมีลมอยู่ยังมีฝนอยู่ นะครับผม ช่วงนี้เวลาก็อยู่ที่ประมาณบ่ายบ่ายบ่ายนะครับบ่ายโมงนะครับ ตกประมาณบ่ายโมงพอดีเลยนะครับ ดูว่าการะเกดขุดหลุม นะครับขุดหลุมโอ้โหลงไปอยู่ในหลุมแล้วลงไปในหลุมแล้วการะเกดโอ้ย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 ลงหลุมไปแล้วโอ้ยโอ้ยทำยังไงโอ้ยโอ้ย นะครับลงไปในหลุมนะครับไปเล่นโอ้ยอ้าวทีนี้งานเข้าเลยทีนี้โอ้ย นะครับ ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านครับที่ให้การติดตามรับชมช่องของเราอยู่ในขณะนี้ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ขอให้ทุกท่านจงมีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปลาไปด้วยภาพน่ารักตรงนี้ครับสวัสดีครับ Thank you very much love you bye bye.